เพราะเร่งถ่ายทำกรำแดดตากฝนเพื่อส่งละครเพลงชื่อดังมนต์รักลูกทุ่งเอาใจร้อนๆของคุณผู้ชมแล้ว ทุกคนยังเต็มใจรับจ็อบเพิ่มถ่าย MV นับ10เพลง เพื่อเป็นของขวัญฟรีๆให้ด้วย ล่าสุดถึงคิวสาวเมเฟื่องอารมณ์ถ่ายทอดอารมณ์กลั่นน้ำตาของคนแอบรักเขาในเพลงน้อยใจรักได้เศร้าสุดๆค่ะ
ไปได้ ใช่ ก็ใครเขาทำ
แต่ในขณะที่น้ำตาอาบแก้มเบื้องหลังกลับโดนไอ้คล้าวปอกับทองกวาวจ้าแกล้งให้หลุดขำอยู่ใกล้ๆแต่สมาธิดีซะอย่างทำอะไรพี่เมย์ไม่ได้อยู่แล้วจ้า
สักหนึ่ง
เศร้าดูเป็นแบบว่านางร้ายในภาคนางเอกค่ะอุ้ยนานๆจะได้เล่นแบบนี้ทีดีใจมาก
แกล้งเขาเอาไว้เยอะพอถึงคิวตัวเองกลับขำสลายเทกับลีลาไม่คุ้นนอนเกรงหน้าท้องร้องเพลงจีบสาวก็ครั้งแรกของไอ้คล้าวปอนี่แหละค่ะ
ก็เก็บสต็อกไปทุกที่